ปาดมุมนี้คืองามครับแต่ว่าโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับปาดอันนี้พันธุ์สกาลอตต้าติครับพี่
โอ้สวัสดีค่ะเซียงเอิง ค่ะ ค่ะค่ะ
ปาดปลูกโดนแล้วติครับนี่นะ
อันนี้ได้ปีกว่าแล้วค่ะ
อุ้ยปีเดียวนึงนะ
ค่ะ
ปาดมันเป็นใบปะนิติ ปีเดียวแล้วก็ออกผลเลยใช่ไหมครับพี่เนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ปาดทันได้ขายนี่คือการขายปีแรก
ปีแรก
อันนี้สกาลอตต้า
ค่ะ
ปาดที่จังได้คือมาปลูกบักองุ่นก็คือปลูกบักม่วงบักมีบักมันคนบ้านเฮานั่นนะ
มัก <laughs> มักมัก
มักองุ่น
มักมักว่ามันงามดีนะคะแล้วมันประดับส่วนได้นำ
สวยมากเลย
ได้ประดับส่วนได้
ครับแล้วก็เปิดให้ชมได้ตลอดบ่ครับนี่พี่
ได้ได้ได้ค่ะได้เสาร์อาทิตย์ก็ได้
เปิดให้มาถ่ายรูปได้
ได้ให้มาถ่ายรูปได้ค่ะ
ซื้อเองตัดเองขายเองเลย
ค่ะ
สุดยอดครับผมใครอยากมาเยี่ยมสวนชมมาชมเลยนะครับมีจุดให้นั่งถ่ายรูปเนาะคุณนะ
มี ค่ะ
นั่งถ่ายเก้าอี้กระพวงอดโตนเอ็นเตียนโอ้ยงามจริง
<laughs>
มาอ่อนสอนให้ว่าปุ๊บปีเดียวนึง แล้วเราใส่สารเคมีบ่ครับนี่พี่
บ่ค่ะเฮาใส่ไอ้ขุมอยู่แล้วนะคะมันก็เลยบ่ค่อยได้ใส่เท่าใด
อ๋อมีผ้าคลุมอยู่แล้วพี่น้อง สุดยอดดีเนาะอุ้ยปลูกน้ำฝนใดนี่สุดยอดเนาะผมเคยไปสวนเคยไปสวนนึงเราว่าน้ำฝนเราบ่สู้ว่าซั่นว่านั่นนะ
โอ้ย บ่เอาคือกันค่ะเนี่ย <laughs> ยากยากยากคือกัน
ยากคือกันแม่นบ่ครับ
ยากคือกันค่ะ
แต่อันนี้ยังพวงสวยอยู่นะครับผม
ค่ะแล้วก็มีไร่พันธุ์อยู่อันนี้
อันนี้คือพันธุ์
ไว้มะละกา
ไว้มะละกาให้ซิมหน่อยเด้อครับพี่
ค่ะ ให้ค่ะ เป็นยังไงคะพอความว่านเข้าแล้ว
หวานครับ หวานแล้วครับผมหวานแล้วหวานแล้ว
ค่ะแต่อันนี้อีกเดือนหน้าอันนี้เดือนหน้า
โอ้อันนั้นเนี่ยบ่หันสุกเลยครับผม
ยังค่ะเพราะว่าถ้าสุกแล้วเขาจะเป็นองุ่นแดงค่ะ
อ๋อถ้าสุกกับสีแดง
ค่ะองุ่นแดง
อันนี้สุกเขียว
ค่ะแล้วก็ท่านก็จะเป็นองุ่นดำอันนั้น แบล็กโอปอไร้เม็ด
อันนี้ แบ็กโอปอไลเม็ดครับผม มาฮอนอันไหนกระสิมอันนั้นก่อนนี้นะ
อันนี้เริ่มจะว่านแล้ว
เนาะหวานแล้วหวานแล้วคำนี้นะ
ค่ะเริ่มว่านแล้วค่ะ
ที่สำคัญมันปลอดสารพิษพี่น้อง โอ้ยถ้าแบบ
ไร้เม็ดน้ำ
ไร้เม็ดพร้อม คันไปซื้อองุ่นนำตลาดตะลีนะโทษเด้อ <laughs> เอาเสียงกับสารเคมีเนี่ยจักหน่อยเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเขาก็โมเป็นข้าวโพนครับเขาโหดเอาครับสมัยซูมือนี่นะ เอาปลูกแบบ
มีไร่โรงเรือนอยู่ค่ะแล้วก็มีอีกโรงเรือนหนึ่งทางพุ้น
ปลอดสารพิษ โอ้ นี่โรงเรือนหนึ่งเขาเอิ้นเป็นโรงเรือนเนาะ
ค่ะ
หนึ่งโรงเรือนสองโรงเรือน ปาดอ่อนสอนแต่ว่าสมาชิกปลูกบักองุ่น
โรงเรือนนี้12ต้น
จักต้นก็ครับ
12ต้นนะคะ 12 หนึ่งต้นสี่ต้นตามแถว
โอ้ 12 ต้น
ค่ะ
ป้าดปลูกจะได้มันคือรอดละเก่งจังเนาะ
<laughs> สิ่งที่พอเห็นอีกแล้วล่ะนี่หน้านี้เดี๋ยวอีกรอบนึงจะเป็นปีใหม่
อ๋อ
ค่ะจะรอปีใหม่เดี๋ยวจะเก็บพวกนี้เสร็จแล้วก็จะเตรียมให้เขาออกลูกได้ปีใหม่เพราะว่ามันบังคับได้น้ำองุ่นนะคะ
บังคับมันออกที่บ่แม่นฤดูฝนเนาะครับเนาะ
อ่า ค่ะค่ะ
ถ้าฤดูฝนมันดูแลยาก
ดูแลยากคำนวณผิด
มันล้น
<laughs>
<laughs>
แต่มันก็พอได้อยู่ค่ะ
แต่ก็สวยอยู่ครับผม
ค่ะอันนี้พวงพออันนี้ได้อยู่อันนี้ยังไม่ได้แกจัดเข้าเชียว ค่ะ
เบิ่งไปนำกินไปนำกินไปนำ
<laughs>
แบก ใบโอปอเนาะครับนี่เนาะ
แบ็กโอปอค่ะ
โอแบกโอปอ
<laughs> แบ็กโอปอ
ใบมะละกากับอีหยังกับสกาต้าสิครับ
ค่ะ อ่าสกาลต้า
สกาลอตต้าโอ้ยมีแต่ชื่อภาษาอังกฤษพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ยจัดสวนงามให้พี่น้องพูนะ โอ้ยอ่อนสอนสวน
<laughs>
อยู่บ้านนาซำเด้อครับเด้ออยู่บ้านนาซำเด้ออันนี้คุณพี่เจ้าของสวนโดยตรงครับผมเปิดให้ชมครับเปิดให้ชมครับผม
ค่ะ
<laughs> คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีก่อนครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปคลิปต่อไป
อ้าวเพิ่นบ่